ทั้งที่ตรงอื่นก็มีว่าง แปลกจัง หรือว่ารู้จักกันนะ นี่ นาย เอ๊ะ ไปนั่งที่อื่นได้ไหม อยากไปตั้งนานแล้วแหละ อยากไปตั้งนานแล้ว โอเค ทุกคนช่วยดูแลเจ๋อเย่ด้วยนะ ตอนนี้ก็เริ่มเรียนกันได้แล้ว เปิดหนังสือไปที่หน้าเฮ้ยทำเป็นรอเนี่ย อะไรกัน ทำไมอยู่ๆถึงกลายเป็นเพื่อนในห้องเรียนไปได้นะ เราคิดว่า
รอฉันอยู่สินะ
ยมทูตที่อยู่ห่างไกลจากเรามากๆ โจเย่ เขาชื่อโจเย่เหรอ เราก็ควรเรียกเขาว่าโจเย่ไม่ใช่ยมทูตสินะ ใหม่ชื่อโจเย่ใช่ไหม ย้ายมาจากโรงเรียนไหนงั้นเหรอ แล้วทำไมต้องอยากนั่งตรงนั้นด้วยล่ะ นายกับเธอน่ะ และรู้จักกันเหรอ เอ๊ะ
เสียงดังจริงๆ ฉันรู้จักใคร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอด้วย
อะเอ๊ะ ฮะ
นั่งทำอะไรอยู่
พวกเขารู้จักกันด้วยเหรอ ว่าจริงปกติยายนั่นแค่เข้าใกล้นิดหน่อยก็เหมือนจะเป็นบ้าแล้วไม่ถึงว่าคนแบบนี้จะมีเพื่อนกับเขาด้วย ฉันว่าครั้งนี้ก็คงเหมือนกัน นิสัยแบบนี้เป็นเพื่อนกับใครไม่ได้หรอก เอ๊ะ นายไปก่อนเลย ดูสิดูสิ หมดคำจะพูดจริงๆ ผลักใส่ไล่ส่งคนอื่นอีกแล้ว คราวที่แล้วฉันอุตส่าห์หวังดีจะช่วย แต่ยังไม่ทันทำอะไรก็โดนปฏิเสธซะแล้วอะ ชิ
ต้องมาทนกับอะไรแบบนี้เพราะเพื่อมนุษย์คนเดียว เธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ฉัน ไม่เหมือนกับพวกมนุษย์ ที่น่าเบื่อแบบนั้น ฉันไม่อยากอยู่ต่ออีกแม้แต่นาทีเดียว
จริงสิ เขาเป็นยมทูต เราไม่จำเป็นต้องสนใจสายตาคนอื่น เขา โดนตัวเราได้ เดี๋ยวก่อน นายจะ พาฉันไปไหน เมื่อกี้ ตัวเลขนั่น
บ้านเธออยู่ไหน กลับบ้านเธอ ตอนนี้เลย
นี่มองอะไรอยู่นะ
ไม่มีอะไร
ผมต่างหู ถอดออกมา จัดทรงให้มันดีๆด้วย คิดว่าตัวเองไปประกวดนายแบบหรือไง